มายากลกระดาษเปลี่ยนสีทำง่ายๆ ไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ พี่อ้อมก็จะใช้กระดาษ เอ สี่ สีสองสีแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตัดให้ได้ขนาดตามนี้เลยค่ะ นี่เลยคุณผู้ชมจะใช้กว้างกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่เลยพี่อ้อมจะตัดออกมากว้าง ห้าเซนติเมตร ยาว สามสิบเซนติเมตรนะคะ เหมือนกันสองชิ้นเลย แล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะติดกาวสองหน้าไปที่แผ่นใดแผ่นหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นกาวก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดึงกระดาษด้านบนออกไปเลยค่ะ สองชิ้นเลย แล้วเราก็นำกระดาษอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ติดทับเข้าไปด้วยกันเลย วางให้เท่ากันนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญค่ะ วางให้เท่ากันเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พับครึ่งค่ะ แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งไปเลย ก็จะได้สองชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน นี่นะคะ พี่อ้อมวัดไว้แล้วก็คือแต่ละจุดจะห่างกัน ห้าเซนติเมตรค่ะ แล้วพับขึ้นมาให้เป็นมุมแบบนี้เลย ตามจุดที่เราติ๊กไว้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วอีกชิ้นหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันแต่จะหันคนละฝั่งนะคะ ฝั่งนี้สีแดงอยู่ด้านใน เราก็ให้อีกชิ้นหนึ่งสีน้ำเงินอยู่ด้านในนะคะ โดยทำเหมือนกันเลยค่ะ ติ๊กแบบนี้เลย ห่างกันอย่างละห้าเซนติเมตรค่ะ แล้วก็พับให้เป็นมุมเหมือนเดิมเลย นี่ค่ะ สองชิ้นก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะประกอบเข้าไปด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ของเล่นมายากลกระดาษเปลี่ยนสีแบบนี้แล้วนะคะ ง่ายมากๆเลย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูค่ะ